สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยให้กุหลาบนะคะ ปุ๋ยนี้ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรกลางสูงนะคะ เพื่อให้เราจะเร่งดอกเขานะคะ ตอนนี้บางต้นก็ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะ บางต้นก็ยังนะ วันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยกัน แอบเอาปุ๋ยกล้วยไม้พ่อมาใส่นะคะ นี่เป็นปุ๋ยเกล็ดนะคะ ละลายน้ำแต่ว่าเราไม่ได้ละลายนะคะ อันนี้เราใส่ที่โคนต้นเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมารดน้ำนะคะ ต้นนี้นะคะก็วาเลนไทน์ค่ะ ออกมานะคะ นี่ค่ะ นี่ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะ นี่นะคะ First Lady ค่ะ นี่ Training Blue ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่บางต้นเราก็ตัดแต่งกิ่งไปแล้วเนาะ นี่นะคะ ใส่ปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ น้องแมวก็มาเที่ยวด้วยนะคะ นี่ใส่ปุ๋ยทุกต้นเลยนะ เดี๋ยวเราจะรดน้ำแล้วล่ะค่ะ ปุ๋ยเกล็ดนี่ก็จะละลายง่ายนะคะ เรารดน้ำเดี๋ยวเย็นหรือพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องรดน้ำซ้ำอีกทีนะคะ ปุ๋ยคอกก็มีนะคะ นี่วันนี้เราแอบมานะ แล้วเราจะดูว่ากี่วันนะจะออกดอก ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำเนี่ยเป็นปุ๋ยที่ดูดซึมเร็วมาก ต้นไม้งามนะ นี่ อันนี้เราเร่งดอกนะคะ เราก็มารดน้ำแล้วนะคะ รดให้ปุ๋ยเขาละลายเลยนะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมารดซ้ำอีกที ไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้เช้านะคะ ต้องรดซ้ำอีกที บางทีเขาก็ละลายไม่หมดนะคะนี่ อย่างนี้เห็นไหมคะ ยังละลายไม่หมด แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะมารดน้ำซ้ำอีกทีนึง ถ้าว่างเย็นนี้เราก็จะมารดนะคะนี่ นี่ต้นนี้ก็รดด้วยนะ American Beauty แล้วก็ใส่ปุ๋ยตัดแต่งเขานี่กำลังออกดอกสวยงามมากเลยค่ะตอนนี้ นี่นะคะ American Beauty นะ เราก็ตัดแต่งกิ่งเขาบ่อยๆนะคะ แล้วเขาก็จะออกดอกให้เราอยู่ตลอดเลยนะ ดอกเขาก็สวยนะ แต่ว่าไม่มีกลิ่นหอมนะ นี่ตรงนี้ก็รดน้ำกล้วยไม้อยู่นะคะ ก็อาศัยสายยางรดน้ำจากเขาละค่ะ นี่ American Beauty ตอนนี้กำลังงามกำลังสวยเลยนะคะ ต้นนี้ก็ Cool Water นะคะกำลังเป็นดอกตูมเลย นี่นะคะก็โมนาลิซาค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดแต่งเขาอีกนะคะ ต้นนี้ก็เบียทิสค่ะ ส่วนต้นนู้นมองเธอค่ะ ตัดไปโกดเลยนะคะ รอชมเขาออกดอกนะคะ นี่ก็ เดี๋ยววิเชียรนะ เราก็ใส่เขาด้วยนะคะ อันนี้ขาวพอสนะคะนี่ ต้นใหญ่มากเลย แล้วก็ทำซุ้มใหม่ใส่ไรประเดิมด้วยนะ รดน้ำ ใส่ปุ๋ย รดน้ำให้เขานะคะ อันนี้ก็ภูมิกับอเล็กซานดรีนะคะ เริ่ม โรยแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาตัดแต่งกิ่งเขานะคะ ต้นนี้ก็แคมาแตงค่ะ นี่ สวยมากเลยแคมาแตงนะ ออกดอกเป็นช่อเป็นกระจุกเลยนะคะ นี่ต้นนี้ค่ะ หอมมากเลยโรแมนติกตูตูนะคะ หอมหอมมากแล้วก็ออกดอกดกด้วยนะคะนี่ทำซุ้มใหม่ใส่ไรกว่าเดิมนะคะ ซุ้มเก่าก็พังหมดแล้ว หอมมากนะ มีทั้ง กำลังบานแล้วก็โรยแล้วก็ตูมอยู่เลยนะคะนี่ นะคะกำลังรดน้ำอยู่นะ ต้นนี้ค่ะจูลี่เอนโด นี่นะคะจูลี่เอนโด ดอกเป็นอย่างนี้นะคะ สูงมากเลยจะต้องตัดแต่งแคลอีกแล้ว ปุ๋ยคอกเราก็ใส่นะคะ ต้นนี้ก็เรียนเส้นบูโอ้ยตายลืมใส่เรียนเส้นบู เดี๋ยวไว้หน้าเราจะมาใส่นะคะ ขาดต้นเดียวเลย มองไม่เห็นสงสารน้องเรียนเส้นบูจังเลย ต้นนี้นะคะเลดแพรรี่ค่ะ โตมากเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยมานานแล้วนะคะนี่เลดแพรรี่เรา ต้นนี้นะคะ มิสฮอลแลนด์ค่ะ นี่ เลดเพลรี่เลดเพลรี่ก็เริ่มงามขึ้นแล้วนะคะ ลืมอีกแล้วโกลเด้นมาสตาร์ดไม่ได้กินปุ๋ยกับเขานะ เดี๋ยวเวนน่าจะไม่ลืมนะคะต้นนี้ เบฟเฟอรี่นะคะ ตัดแต่งกิ่งเขาไม่กี่วันก็แตกแล้วนะคะนี่ ส่วนต้นนี้ลอนดอนอายนะคะ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ นี่ ต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ ต้นนี้ค่ะสาวน้อย ROE สาวน้อยญี่ปุ่นของเรานะคะ ต้นนี้ค่ะโอ๊ตต้นพรที่สองค่ะ เริ่มแตก เดี๋ยวไม่กี่วันเราจะได้มีดอกชมแล้วนะคะ นี่ค่ะกำลังออกดอกสวยเลยแม็กสไปนะคะ เราปลูกไว้ในเข่งนะคะ แต่เข่งเราอยู่บนดินนะคะ เราไม่อยากเก็บหญ้าเยอะนะ เราก็เลยปลูกไว้ในเข่ง แต่รากเขาก็ลงดินนะคะ นี่แม็กสไปเราต้นใหญ่แล้ว เราก็ทำซุ้มใหญ่เลยใช้ได้กว่าเดิมมากเลยนี่ กำลังออกดอกสวยเลยค่ะแม็กสไป อันนี้ก็ ออโต้ลินินนะคะ ต้นก็โทรมเลี้ยงยากนะคะออโต้ลินินเลี้ยงไม่ง่ายเลยนะคะ ต้นนี้ค่ะในนี้อีเดนนะ นี่อีเดนอยู่ใกล้ๆกับ ข่าวพอดนะข่าวพอดบังหมดเลยอะ นู่นค่ะอิม ไกลหน่อยนะรถน้ำไม่ค่อยถึง เดี๋ยวมาอีกเส้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยว แวะเปลี่ยนทาง รดน้ำก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแพรเซี่ยงไฮ้นะ ยังไม่บานเลย ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นคุณนายตื่นสายนะคะเนี่ยเริ่มบานแล้วนะคุณนายตื่นสายเรา บานก่อนแพรเซี่ยงไฮ้ซะอีกนะคะตรงนู้นเราก็รดน้ำกล้วยไม้อยู่นะคะ อาศัย เขาเปิด น้ำรดน้ำก็มารด นี่นะคะ นี่ ตรงนี้นะคะอิม Spirit of Freedom นะคะกำลังออกดอกเลยนี่ ต้นนี้ก็โซล่านะคะ ตรงนู้นก็เป็นสาวน้อยโอโออีก ต้นหนึ่งนะ เรามีอยู่สองต้น กอเนี้ยเราปลูกไว้สองต้นนะคะ ต้นเขาบางเราก็เลยปลูกสองต้นชิดกัน เห็นมีช่องหนึ่งเขาแนะนำให้ปลูก ไว้ด้วยกันนะคะ ก็เลยลองทดลองดูก็สวยนะคะ ออกเป็นพุ่มสวยดีนะต้นนี้นะ Yellow My Love นะ นี่ โรยหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งกิ่งค่ะนะ ต้นนี้ ลามุกันนะคะนี่เริ่มออกดอกแล้วนะ นี่ค่ะต้นนี้ก็ First Lady ค่ะ กำลังแตกกิ่งใหม่แล้วนะ เราเริ่มตัดแต่งกิ่งเขานี่แล้วก็มารดน้ำต้นนี้ก็ แดงต้อยนะ ต้นนี้ค่ะซันจิ รดน้ำเขานะให้ชุ่มเลยนะ ไม่ได้รดมาหลายวันแล้วเนี่ย รอฝนฝนก็ไม่ตกนะคะนี่ ต้นนี้ก็คือฮันนี่คาราเมลนะคะ ปลูกในดินก็ดีอย่างนะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆเนาะ แห้งๆเขาก็ทนได้นะกุหลาบเป็นกุหลาบที่ ทนจริงๆ แต่ว่าถ้าอยู่ในกระถางเนี่ย ดินเขาน้อยนะธาตุอาหารน้อยไม่เหมือนกับเราอยู่ในดินนะคะนี่เราตัดแต่งกิ่งแล้วนะกำลังออกเลยกำลังแตกเลยนะนี่ ตัดได้ประมาณ2 สัปดาห์นะคะนี่ เราตัดกิ่งเขาพร้อมๆกัน อันนี้ญี่ปุ่นดอกเล็กนะคะ ก็กำลัง ออกดอกแล้วนะคะ นี่มาโซละนะ นี่มาโซละ ก็เห็นเขายังมีดอกนะ เราก็เก็บไว้ก่อนมาโซละนี่ก็หอมนะคะ ดอกรอบดอกไวนะคะ ต้นนี้นะคะ อันนี้ชื่อ Baby Love นะ ก็แตกเต็มไปหมดเลยกำลังจะบานแล้ว ส่วนต้นนี้นะมิยาโกะดอกกลมๆน่ารัก ก็บางทีก็ออกเป็นช่อเป็นกระจุกนะ ก็ยัง ไม่ได้ตัดนะ เดี๋ยวเราจะมาตัด แต่เราก็ใส่ไปก่อนนะ ไหนๆใส่แล้วนะ ต้นนี้นะ นี่คาบูชิโน่กำลังแตกเลย เดี๋ยวเราจะมีดอกให้เห็นแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่เรารดน้ำไปแล้วนะ สาวน้อยโอโออีเราก็รดแล้วนะ นี่โซล่า นี่ก็ยี่สุนดอกใหญ่นะคะ เล็กเขานะตรงนู้นก็จะเป็น บิชอปคาสเตลนะคะนี่แตกเยอะเลย แตกเร็วมากนะ เราก็จะรดน้ำนะ บิชอปเราปลูกใกล้ๆกันสองต้นเลยนะคะ กำลังแตกเลยนะ ส่วนตรงนี้ก็เลนนิ่งโบค่ะ เราตอนแรก ต้นใหญ่มากแล้วเราก็ตัดเขาเหลือนิดเดียวนะ ให้เขาแตกใหม่ อันนี้ยังไม่ได้ทำซุ้มนะ เดี๋ยวเราจะทำซุ้มแบบ ท่อคาตาลอนยังอยู่นะ เดี๋ยวเราจะทำซุ้มต่อไปค่ะ ล้างใบเลย เอาละค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ